คุยลั่นสนั่นซอยแปด
เฮ้ย พี่ชาย ฉันหนาวเหลือเกินทำไมมันหนาวอย่างนี้ตัวจะแข็งอยู่แล้ว โอ้ย
สาเหตุที่หนาวเกิดจากระยะที่ขั้วโลกใต้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ ตำแหน่งลำแสงของดวงอาทิตย์ทำมุมฉากกับพื้นผิวโลก ขณะเที่ยงวันจะอยู่ทางซีกโลกใต้ ทำให้ลำแสงที่ตกกระทบในพื้นที่ประเทศไทยเป็นลำแสงเฉียงตลอดเวลา อากาศในประเทศไทยจึงหนาวเย็น และสภาพภูมิอากาศในฤดูหนาวจะแห้ง ท้องฟ้าโดยทั่วไปมักจะเป็นสีฟ้า โอ้ย พี่ฝน พี่ฝนรู้สึกว่ามันหนาวๆป่ะ หรือมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วอะพี่
คุณน้องตกข่าวเหรอคะมันเข้าหน้าหนาวมาสักพักแล้วค่ะแล้วปีนี้เนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะหนาวนานแล้วก็แบบหนาวกว่าทุกปีด้วยนะชิต้า
หืม ใช่หรอ หนาวแน่นะวิ
แน่นะวิ
เนี่ยถึงว่าสิหนูว่าไม่สบายเลย คนเป็นภูมิแพ้แบบหนูเนี่ยนะ ไม่ชอบหน้าหนาวเลยอะอะฮัดชิว
อืมนี่จะว่าไปนะหน้าหนาวก็มีข้อดีนะคะชิต้า
หูยมีข้อดีด้วยเหรอคะพี่ฝน
อ่ะแน่นอนค่ะนอกจากว่าจะอากาศเย็นสบายแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราสุขภาพแล้วก็หุ่นดีขึ้นด้วย
หุ่นดี หุ่นดียังไงอะคะพี่ฝน
เอ้าก็เวลาที่เราออกกำลังกายในฤดูนี้เนี่ยนะมันก็จะออกอย่างสบายเนื้อสบายตัวไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนเวลาอากาศร้อนๆไงล่ะคะคุณน้องหุ่นดีสิแบบนี้
อ๋อ โห สุดยอดเลยค่ะ
อืม ใช่แล้วข้อดีข้อต่อมานะคะพาหะนำโรคลดลงด้วยค่ะเพราะว่าพวกยุงหรือว่าพาหะนำโรคนะมันไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ในฤดูนี้ค่ะพวกเชื้อโรคแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เจริญเติบโตในอากาศแห้งๆค่ะคุณน้อง
อื ม
แล้วข้อดีข้อสุดท้ายนะคะที่พี่คิดได้นะคะแล้วพี่ก็ชอบมากเลยค่ะก็คือว่ามันทำให้เรานะคะประหยัดเงินค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์ไงคุณน้องเปิดแค่พัดลม save ตังค์ได้เยอะมากพี่ปลื้มค่ะ
โห สุดยอดมากเลยค่ะพี่ฝนแต่ว่าจะว่าไปเนี่ยหน้าหนาวทีไรนะหนูไม่เคยประหยัดตังค์เลยอะพี่
อืม อ้าวทำไมล่ะมันหนาวๆอย่างเงี้ยหนูยังจะเปิดแอร์อยู่อีกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่ฝน เพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยนะคอลเลกชันหน้าหนาวเนี่ยเสื้อผ้ามันน่ารักน่ารักหนูน่ะชอบมากๆเลยหนูชอบช็อปออนไลน์มาตลอดหน้าหนาวเลยค่ะพี่ฝน
โอ้ยมันก็คนละเรื่องแบบมันใช่ปะเนี่ย
อืม
อะไร
พี่ฝนพี่ได้กลิ่นอะไรปะ
เกลิ่นอะไรไม่มีแกจมูกเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้ปะเนี่ย
อืมหนาวแบบเนี้ยพี่อาบน้ำมาปะเนี่ย
โอ๊ยบ้าบอใครจะไม่อาบน้ำว่าไป
แน่หรอใช่แน่นะวิ
แน่สิ ใช่
ใช่หรอไหนเอามาดมดิไหน
อืม ไม่ต้องมาใกล้ฉันเลย
ไหนขอดมหน่อย
เดี๋ยวภูมิแพ้มาติดฉันไม่ได้
อืม ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ